สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจิ๊กก็มาในลุคของ e-girl เนาะ e-girl ก็คือย่อมาจากคำว่า electronic girl เนาะก็คือเด็กวัยรุ่นผู้หญิงที่เกิดมาในยุคของเทคโนโลยีก็คืออย่างเช่นยุคปัจจุบันของเรานี่เองนะก็การแต่งกายที่จิ๊กได้แบบได้ลองศึกษาและได้สังเกตเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบกึ่งพังกับกึ่งความสดใสอะ่ะมันจะเหมือนแบบว่าไม่ได้พังไม่ได้ขาวดำไปเลย แล้วก็ไม่ได้แบบสดใสเป็นโลกสีชมพูไม่ได้soft อะไรขนาดนั้นนะคะ มันก็จะมีการแบบกรีดตาเพื่อให้แบบตาชัดเจน แล้วก็มีความสดใสของดวงตาด้วยนะคะไงก็ไปรับชมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะลุค e-girl เนาะเป็น Electronic Girl ก็แบบวัยรุ่นทันสมัยเหมือนจิ๊กเลยเนี่ย <laughs> ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในวิดีโอถัดไปด้วยนะคะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะ